ค่ะ แกะสลักสบู่นะคะ เราก็จะใช้เหรียญบาทนะคะ วางทาบลงไป จากนั้นใช้หลังมีด ทำรอยนะคะ ขีดให้มันเป็นเส้น เสร็จแล้วเอาออกนะคะ พอเรา ได้รอยมานะคะ ให้เราจับมีดนิ้วโป้ง นิ้วชี้จับ นิ้วกลางให้เรา ประคองโดยให้ ปลายมีดที่เราจะลงไปในเนื้อสบู่โผล่เท่าที่เราต้องการนะคะ จากนั้น ตั้งมีด 90 องศา ไม่เอียง ซ้ายเอียงขวานะ 90 ตรงๆ จากนั้นเราก็ปักลงไปแล้วใช้นิ้ว กลางประคองไว้หมุน หมุนงานไป ออกมาหน้าตาเป็นเช่นนี้ จากนั้นนะคะ ให้เราเอียงมีด 45 องศา เลาะ ที่เกสรด้านใน เอียงมีดนะคะ จากนั้นค่อยๆเลาะออก ถ้าเรา สะกิดมันขึ้นมาแบบนี้ได้ ก็สะกิดขึ้นมา แต่ถ้าไม่ได้ให้เรากลับไปรอย 90 องศาอีกหนึ่งรอบนะคะ นิ้วนางประคองงานไว้นะคะ พอเราได้หน้าตาแบบนี้ปุ๊บ ตรงนี้เราปาดให้เรียบ เวลาทำให้เราใช้มือซ้ายหมุนงานนะคะ บางครั้งเราจะใช้แต่มีด อย่างเดียวไม่ได้ให้เอามือซ้ายช่วยหมุน ทีนี้ให้เราแบ่ง เกสรให้เป็น 8 ส่วนโดย เริ่มจากส่วนที่ 1 ให้เราเอียงซ้ายเอียงขวาสะกิดนิดเดียวนะคะ แล้วเราก็ดูรอยตรงกันข้าม เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ตรงกันข้ามก็ สะกิดนิดนึง ทีนี้เราก็ครึ่งนี้ใช่ไหมคะเราแบ่งครึ่ง ตรงกันข้าม จากนั้นเราก็แบ่งอีกส่วนหนึ่งเพราะเราต้องการทั้งหมด8ส่วนนะคะอันนี้ก็ตรงกันข้ามเหมือนกัน คู่สุดท้าย เห็นไหมมีทั้งหมด8รอยด้วยกัน จากนั้น ที่เราวาดเอาไว้นะคะชั้นที่1ของเรา เราจะมองภาพรวมตรงนี้ให้มันเป็นชั้นที่1ที่เราวาดไว้ ลากจากขีดที่เราทำเครื่องหมายไว้นะคะ ลากมาหาจุดกึ่งกลาง ตรงนี้นะ จับนิ้ว กลางประคองกด กด เรามีทั้งหมด8ความยาวของแต่ละชั้นให้เท่ากัน จะได้เป็นแบบนี้นะคะจากนั้นให้เราเซาะ ตรงนี้นะเราจะเอียงมีดให้ปลายมีดลึกเข้าไปหา มุมด้านในมุมแหลมนะแล้วก็ค่อยๆลากออกมาตรงเส้น กลีบที่1ดูอีกครั้งนะคะ จับ มีดให้ ปลายมีดเนี่ยวิ่งที่ขอบกลีบชั้นที่1ตรงปลายแหลมลึกตรงโคนมีดออกมามันก็จะ บางนะคะ ที่เราแกะออกมาได้จะเป็นแบบนี้ ทำแบบนี้ไปให้ครบนะคะ ถ้าเอาไม่ออกให้กรีดซ้ำรอยเดิม
นอก นอกโลก อิงตัดดาวเลย
ชั้นที่1เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เวลาที่เราขึ้นชั้นที่2เราก็จะเริ่มวงที่2เหมือนตอนที่เราวาด แล้วเราจะเริ่มจากกลีบ นี้เป็นกลีบที่1ให้เราเริ่มถัดจากปลายกลีบชั้นที่1ขึ้นไปประมาณ3มิล จากนั้นก็ลากมาเลยค่ะ ความกว้างของชั้นนี้แค่ไหนกะโดยประมาณเอาเลยนะคะ แล้วก็ให้ทุกกลีบมีความยาวของกลีบเท่าๆกัน ใช้มือซ้ายหมุนงานนะคะ ส่วนมือขวาเราก็อยู่ที่เดิม เราจะได้ชั้นที่2จากนั้นเราก็จะเลาะ ส่วนที่เราไม่ใช้ของชั้นที่2ออกเหมือนเดิม จับงาน มือซ้ายหมุน มือขวาไว้ ที่เดิม หมุนมือซ้ายไปค่ะ งานเราก็จะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าไม่หลุดเจาะ ที่ปลายกลีบของชั้นที่1เราก็จะได้กลีบชั้นที่2เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ของชั้นที่3เช่นเดิมนะคะ ให้เราเว้นระยะจากปลายกลีบขึ้นมา3มิล จากนั้นเราก็ลาก ความยาวของชั้นที่3ตามที่เราต้องการนะคะ ขนาดกลีบของเขาจะกว้างขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากว่าความกว้างของ แต่ละชั้น มันก็จะขยายออกนะคะ กลีบเรามี8กลีบเท่าเดิม มือซ้ายหมุนงานนะคะ พอได้ชั้นที่3เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เลาะ ส่วนที่เราไม่ใช้ออกเหมือนเดิม เอียงมีด เลาะออก ถ้าไม่หลุดให้ตัดที่ปลายแหลม
นี่ก็ทำมัน
เราจะเห็นปลายแหลมของแต่ละกลีบแบบนี้นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะขึ้นชั้นถัดไป เราลองดูซิว่าตรงนี้ค่ะ ของเรามัน เรียบไหม ของชั้นนี้นะคะ จะเป็นชั้นสุดท้าย เราจะ เกลาเขาออกนิดนึงนะคะ เรียบร้อยทีนี้จะเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ เราก็ กรีดเหมือนเดิมลากมาให้ถึงขอบของสบู่เลยนะคะ ถ้าของใครได้ชั้นน้อยไม่เป็นไรนะคะ หลักการเหมือนกันทุกชั้น อันนี้จะเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ เราก็ เลาะตรงนี้เหมือนเดิม ถ้าไม่หลุดตัดปลายกลีบตรง ชั้นก่อนหน้า เพื่อที่จะให้งานของเราหลุดออกมา ถ้าไม่หลุดเซาะกลับไปรอยเดิม จะเป็นแบบนี้นะคะ ปลายแหลมของกลีบชั้นก่อนหน้าจะยังอยู่นะ เสร็จชั้นสุดท้ายนะคะ จากนั้นให้เราเกลา ขอบที่มันเป็น เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เกลาออกให้มันมนๆ แล้วมันก็จะโชว์งานกลีบของชั้นสุดท้าย หน้าตาของงานเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่ละชั้นเขาจะยังคงเห็น ปลายแหลมของกลีบ สำหรับแกะสบู่ก็ จบแค่นี้ค่ะ เอาค่ะ